สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มากันต่อนะอันนี้ก็คือสมการเก่าเล่าใหม่เช่นกันนะคะปักหลักสิบบน คือเขาจะแยกออกเป็นหนึ่งตัวและสามตัวอันนี้คือหลักสิบบนสามตัวสามตัวก็เดินเหมือนกันนะทั้งร้อยสิบหน่วยดิฉันก็ยังคงแปลกใจอยู่นะ <laughs> อ่ะ ทีนี้เนี่ยงวดต่อไปนั้นก็คือวันที่สิบหกสิงหาคม หกเจ็ดนะ แนวทางเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นดังนั้นรับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การอัดคลิปวิดีโอดิฉันอาจจะอัดไว้ล่วงหน้าแต่เวลาการลงดิฉันก็อาจจะเลือกลงวันละนิดวันละหน่อยนะคะเพราะว่าจะได้ทยอยทยอยลงเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับงวดนี้ก็จะนำคลิปเก่ามาก่อนเพราะว่าคลิปคลิปเก่ายังคงเหลืออยู่ดังนั้น สูตรนี้นะเรามาดูที่สูตรนี้นะคะ สูตรนี้เนี่ย เราคำนวณตั้งแต่งวดที่ออกห้าเก้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้าตรงนี้นะคะห้าเก้าแปดและเจ็ดเก้าเนี่ย เราคำนวณมานะคะซึ่ง ถ้าหากท่านไหนที่จะประสงค์ไปย้อนสถิติการรับชมให้ไปดูในคลิปวิดีโอของงวดที่แล้ว เดี๋ยวเราจะบอกเพียงแค่คร่าวๆว่าเข้าหลักสิบยังไงแค่นั้นนะคะสำหรับท่านไหนที่เห็นคลิปนี้พิมพ์ว่าเห็นไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเอ๊ะมีคนเห็นหรือไม่อย่างไรนะ สูตรนี้อ่ะ งวดนี้เนี่ยนะคะงวดถัดมาเนี่ยออกหนึ่งหนึ่งหกใช่ไหมก็หนึ่งมาที่หลักสิบบน งวดต่อมานะคะออกหกเก้าศูนย์นะคำนวณได้สามตัวดังนี้เลขเก้ามาหลักสิบบน งวดต่อมาคำนวณได้สามตัวนี้นะคะออกห้าเก้าสาม เก้าก็มาที่ตำแหน่งของหลักสิบบน งวดถัดมาเช่นกันคำนวณได้สามตัวนี้นะคะเลขศูนย์เขาก็มาที่ตำแหน่งของหลักสิบบนนะถัดมาค่ะคำนวณได้สามตัวเลขศูนย์มาที่หลักสิบบนนะอันนี้จะออกคล้ายๆกันห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สามถัดมานะคะ คำนวณได้สามตัวนะคะออกสาม สาม หก สามมาที่หลักสิบบนนะทีนี้เรามาดูของงวดถัดไป งวดต่อไปออกอะไรนะคะ งวดถัดมาที่ผ่านมานี้ออกศูนย์ สี่ หนึ่งและสี่ หก เนี่ย อันนี้ก็คือเลขสี่ใช่ไหม เลขสี่ มาที่ตำแหน่งของหลักสิบบนอ่าทีนี้เราจะมาดูสมการสูตรนี้ของงวดถัดไปนะสิบหกสิงหาคมหกเจ็ดใช้วิธีการแนวคิดเหมือนกันคือตำแหน่งของหลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกหลักสิบบนสามครั้งเห็นไหมเนี่ยเขาใช้เนี่ยสามขีดสามขีดเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะก็จะใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็บวกกับหลักสิบล่างนะคะ นะ เสร็จแล้วไม่มีตัวแปรบวกคงที่ เท่ากับเลย เท่ากับ x บวกสองบวกสองอ่าทีนี้เราก็มาคูณกันดู ศูนย์ นะคะ เปลี่ยนสีนิดนึงนะอาจจะช้าศูนย์บวกกับหลักสิบบนคูณสามหลักสิบบนสามครั้งก็คือหลักสิบบนคูณสาม สี่ สาม สิบสองบวกหลักสิบล่างเลขสี่ สองบวกสี่เราได้หกนะคะก็ใส่หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์อ่ะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสูตรคำนวณนี้ซึ่งไม่อาจทราบว่าจะเดินต่อหรือไม่โปรดมีสติด้วยนะคะโปรด ใช้สตินะคะในการรับชม นะคะ อ่า ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังจดสูตรอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนคูณสามบวกหลักสิบล่างนะคะแล้วก็ บวกหลัก อ่าบวกหลักสิบล่างแล้วก็เท่ากับ x บวกสองบวกสอง อ่ะขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับฟังแล้วก็ค่อยพบกันใหม่สวัสดีและโชคดีนะคะ